สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ดูห้องอุดรครับ ใจดูห้องฟังเกตมาฮอด ที่ฮอดแตะเช้าเด้แต่ว่าเที่ยวนี้ ฮอดสวย เขาให้ครับ4 ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงบ่ล่ะเท่ากับ พักรอบหนึงเขากับพักไอ้เขาขี่มารอบหนึง4 ชั่วโมงเขาก็เลยมาพักครึ่งชั่วโมง ดับเครื่อง กินกับพวกกาแฟ ได้เอาอีก4 ชั่วโมงเป็น8 ชั่วโมงก็จบเลยบ่ให้ลูกพี่ขับต่อมาฮอดตายแค่พอดี พอเลยพอพอพอไปนอนนอนนอนตายกันเติมการดำเงินโคราช เพื่อนโอนให้เงินเจ้าของเติมมาก่อนนะก็เลยถ่าครับ ลงเสร็จแล้วจะไปใส่น้ำตาลอยู่ใช่บ้านครับเนินบุดม ต้องไปเอาคือเก่าแล้วครับ ว่าเป็นใหม่ได้ช่วงนี้มีแต่น้ำตาลนะครับช่วงนี้มีใหม่ป้า มาแสกเที่ยวๆหนึงว่าเฮานะ <laughs> แล้วนี่น้ำตาลตลอดครับ เบิ่งตามันรถ อัน เข้าเจ้าว่านไป4 ชั่วโมงได้พัก บุละรอบสองรอบพักบ่ให้แล่นเฮามันสองคนแล้วมันแล่นตลอดแล้วมันบ่จอดกันได้เด้เฮานะผู้หนึงขึ้นผู้หนึงลงก็ได้ผู้หนึงขับผู้หนึงนอนผู้หนึงขับผู้หนึงนอนเฮาสองคนมีใบขับขี่สองใบอยู่แล้วนะ มันก็เลยกลายเป็น เมียเจ้าของคือเก่านั่นล่ะบ่มีผลกับเฮาดอกอันนั้น <laughs> แต่ว่าอย่าเฮ็ดได้เพื่อนอย่าฝืนนะบริษัทเฮาโดนไป ผู้หนึงแล้ว มา5,000ว่าซั่น แล้วก็ บริษัทหมู่น่ะว่า2,000ว่าซั่น เขาจับอีหลีว่าซั่นเขาจับอีหลี แต่ว่าเฮาบ่เคยเจอดอก <laughs> แล้วบริษัทเจอแล้วทะเบียนโทรมาบอก5,000เด้อว่าซั่น กับรูดบัตรเด้อรูดรถกับรูดใบขับขี่นำว่าซั่นในอ่าวครับมันรถน้ำตาลเฮาเด้อมันติดเด้อครับเพื่อนผู้ใดสิไปทำใจโล่งๆไว้เด้อ <laughs> แต่ว่าเขาแจกข้าวเด้ แจกข้าวเช้ากับข้าวแลงติ แจกข้าวเด้แจกข้าวกล่อง เฮาเอาบิลน้ำตาลเฮาไปแลกเอานะ มีการแจกข้าวกล่องได้บัดนี้ ที่เบิ่งโลดโดนบ่โดน <laughs> เฮาสองคืนเด้เดี๋ยวนี้ไปนอนอยู่ละเอาครับสองคืนเด้ จังหวะนี้คืนที่สองเรากำลังลงแล้วแจ้งบ่ดีก็สามารถตกค้างสองคืนแล้ว อยู่เอา <laughs> เขาบ่ได้กินเลยเขาว่าก็สิมีนโยบายมาแจกข้าวหมู่บ้านนี่แหละเบิ่งในไลน์มาเอาข้าวเด้อพะนะ ปัจจุบันนอนสองคืนบ่ได้ของฟรีหยัง ซื้อกินเบิดเป็นพันสองคืน <laughs> กินอยู่โรงอาหารอันนี้มาแจกเขาอยู่ เขากล้องนั่นแหละครับ แสดงว่าจะโดนเติบตัวเรือบ่เข้าซั่น ปกติมันบ่จังซี่เด้แต่ว่าปีหนึงสิมีอยู่ตกค้างอยู่เที่ยหนึงอันนี้มันหลายเที่ยวแล้วตกค้างอยู่เที่ยวหนึงนี่นะ ว่าเรือบ่เข้า เรือบ่เข้าอันหนึงก็รถตกดำบ่เทเลอร์ไหมที่ยกขึ้นแม่นบ่ เราเคยถ่ายเบิ่งบุญโยยกขึ้นนะแต่รถไปได้รถเทรลเลอร์ว่าซั่น ตกลงไปหั่นเลยยกขึ้นทั้งฟ้าพุ่นตกเคิมลงไปเบิ่นนะโอ้ตัวสิกู้ซากแล้วเนาะ แล้วก็ ว่าเรือบ่เข้าความเรือเบิดน้ำมันอยู่กลางทะเลจังได๋บ่จังได๋บ่มาบ่ได้เข้าบ่ได้จังได๋บ่ ว่าเลียบ่เข้าว่าซั่น น้ำตาลได้อั้นโกดังเลยว่าซั่น น้ำตาลอยู่โรงงานน้ำตาลก็อยากออกบัดนี้ ออกอยู่ซุโรงนี่เดี๋ยวนี้น้ำตาลครับ ทะลักไปทุกโรงเดียว แต่ว่าน้ำตาลระบายบ่ออกแหม เบิ่งบัดนี้ มันสิม่วนกรุ๊บเลยพุ่นครับ เพื่อน <laughs> เอาใส่ของไงบัดนี้ ใส่ ปกติเฮาใส่ของโรงใหญ่ไป เฮาใส่ของโรงน้อยไปเด้นี่ น้ำตาลสิเป็นจั่งใดเจ้านี่ แต่ว่าเจ้าใหญ่ซื้อไว้คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าไปลงพุ่นละหม่องอยู่ดอก เฮาเที่ยวของเจ้านี่ ปกตินี่เฮาไปลงชายทะเลนะ ฝั่งทะเล ติดประตูติดทะเลล่ะ เจ้านี่ อันหม่องลงมันน้อยๆดอก แต่ว่ารถบ่หลาย เบิ่งปีนี้สิจั่งใด กำลังเฮ็ดตาปีศาจอยู่ครับ มันดับๆติดๆแหม ดับๆติดๆ ติดๆ ไอ้นี่เด้อ ตานี่สิมักเป็นนะ เพราะว่ามันสายไฟน้อยๆหนึ่งเด้ สุดแฮงบ่ได้เด้เพื่อน สายไฟมันอยู่นี่นะ เห็นไหม มุมนี่ไหม เนี่ย มุมนี่ เนี่ย สายไฟมันเชื่อมเข้าหากัน สายน้อยเองเด้ มันบ่ได้ว่าสายใหญ่เด้เพื่อน ค่อยๆจับค่อยบายเด้อ นี่มันมาจากทางนี้ สายไฟมันสิเข้าฝั่งนี้ เข้ามา เข้ามา แล้วก็มากับบ้านโยงใส่กันสองอันนี่ มันเลยกลายเป็นสัมผัสกัน ตามันเวลามันเหลี่ยมมันหยังอะ เลยเฮ็ดมันติด ไอ้สายไฟมันสิหลุดสิหลวมมันล่ะ ใส่ไปใส่มามันสิหลวมสินั่นล่ะ ต้องได้ดันใส่แตะๆกันไว้นะ ไฟมันบ่เสถียร ไฟมันบ่นั่นล่ะ มันใส่น้อยโพด มันสิอยากหลุดแน่ล่ะ ต้องคอยบัดจีใหม่ นี่ล่ะ อันหม่องจุดอ่อนมันเด้อ เพื่อน ตานี่เด้อ บ่ได้สิซื้อสิหาก็ได้ มันก็มันดี พยายามเฮ็ดเป็นดีก่อน ก่อนสิติดตั้ง เฮ็ดมันดีก่อนนี่วะ มันปีกำลังเฮ็ดอยู่นี่ งงๆซ่าๆอยู่นี่ จะได้หาหยังดันไปมันดันไว้นะ ดันที่กระจกไว้ อีกประมาณจักกิโลฮอดโรงงานน้ำตาลนะ อีก 14 กิโลฮอดหนองหาน ฮอดโรงงานน้ำตาลก็สิประมาณ 10 กิโล จากหนองหานออกไปเด้ 10 กิโล ก็อยู่ประมาณอีกบ่ถึง 30 ดอกตินะ ฮอดโรงงาน จอดเฮ็ดไฟอยู่ <laughs> บ่เริ่ม บ่ยอม ติดดับ กวนประสาทไป ติดดับไป เวลาไป 3 ทุ่มแล้วครับ อยู่อำเภอไชยวานครับ เทน้ำตาลเขาก็ออกมา มาหม่องอาบน้ำ หม่องพักรถอยู่นี่แหละ มีหม่องอาบน้ำอย่างดีไหม หม่องน้อยๆ บ่เป็นตาสะอาด แต่ว่ามีพระเจ้าทำความสะอาดอย่างดี อย่างดีเลย มีห้องน้ำ ห้องน้ำธรรมดาแหละ หม่องอาบน้ำ หม่องทาง มันมีน้ำ มันมีผู้รัก มีผู้ดูแล มันเลยเป็นตาเขาอยู่ นี่ครับ โรงงานน้ำตาลทางนี้แหละ อยู่เส้นนี้เป็นถนนหลักเส้นอุดร อุดรสกลนครครับ เขาอยู่ช่วงอำเภอไชยวานกับหนองหาน อันไปแก่งกันแยกกัน แยกเขาบ้านเชียงกันนะ รถอ้อยดอกแล่นมาบึ้มมาเนี่ย ลงอ้อยหัวก็แล้ว ที่อาบน้ำอยู่ แถววังหันนี่สองคืน เอาน้ำตาลลงไป แถวนี้น้ำตาลเลยบ่ดมที่จะขึ้น เพราะว่าได้ลงเร็วกว่าอยู่ <laughs> นี่ลงโกดัง ลงในอ่าวอยู่ เฮาไปอยู่บ่ได้ลงในอ่าวเด้ เฮาของเงินมิตรพลไปสองเที่ยวแล้ว มันลงอยู่ข้างนอกเว้ย นอกอ่าวเว้ย ในโกดังกลับออกมา ออกจากอ่าวน่ะ ออกจากท่าเรือน่ะ ที่เฮาเอารถหนักออกมาได้เนี่ย ก็เฮาต้องมีใบจากพุ้นเด้ จากปลายทางเด้ ให้เฮาเอาถือออกมาให้ ไม่ยืนป้อมยามขาออกนั่นนะ ต้องมีเอกสาร บ่มีเอกสารออกบ่ได้เด้ ยากอยู่ <laughs> มันทำเรื่องออกมาล่ะ โอ้ย ไปฮอดดึกเลย เดี๋ยวเรื่องว่าสิ ข้างในนี่แหละ สิว่าสิแวะน้ำพองไปเปลี่ยนยาง เครื่องรถหนักเขาบ่อยากไปเปลี่ยน โอ้ ถามเบิ่ง <laughs> มันไปก็สิล่วงเลย ก็สิไปฮอดพุ้นก็สิบายบาย มาแล้วฉบัง เอา ตัดสินใจก่อนครับ <laughs> ออกสีดามาแล้วครับ เดี๋ยวนี้เวลา โอ้ ตี 4 ตี 4 44 นาที ตี 4 44 อีก 20 นาที เฮาต้องหาหม่องนอนแล้วครับ ต้องหาหม่องจอดแล้ว เพราะว่าสิครบ 4 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยว เราต้องหาหม่องจอดได้แล้ว เพราะว่าเดินไปบ่ได้แล้วเสียเงิน 20 นาที สิมีหม่องจอดให้เฮาบ่ แต่ข้างทางจังซี่เดี๋ยวนี้ ผ่านทางสิเฮาก็บ่อยากจอดไปเด้บ่จำเป็นอีหลีก็ได้ ว่าเขาเจ้าก็จอดเต็มอยู่แต่ว่ามันห้ามจอดบ่ได้เนาะเขาเจ้าก็ต้องจอด เราอีกกี่สิเดียวที่มันเดี๋ยว อาจสิมีอยู่ดอก สิว่างบ่ซั่นล่ะว่า <laughs> คนจอดเต็มอยู่หม้องใดก็ได้เต็มอยู่เลย พอถึงตลาดแค่อีหลีตัวละครับ อยู่กลางทางนี่ล่ะ ตีห้า ตีห้า 2 นาทีแล้ว ครบ4 ชั่วโมงแล้ว ครบ4 ชั่วโมงแล้ว ต่อไปแล้ว นี่ อัน บ้านเฮามันรถมันหลายเนาะ ที่จอดมันหน่อยมันก็ บ่มีหม้องจอดจังซี่เฮาก็ต้องได้ดันมาดันมาแล้วบัดนี้เวลามันบ่พอจังซี่ก็ต้องได้จอดข้างทางนี่เดี๋ยวบอก เฮาต้อง เดี๋ยวเฮาเอาของเฮา เฮา ครบแล้วนะเฮาสิเอาบัตรเฮารูดออกได้บัดนี้ นั่นออกได้เลยนี่ ติดๆได้บัดนี้ รูดออกแล้วแล้วบัดนี้ เดี๋ยวลูกพี่ก็สิขับต่อก็สิของลูกพี่รูดต่อต่อบัดนี้ เฮามันได้เปรียบอยู่ดอกเฮามาสองคนเมียสองใบ เดี๋ยว ลงไปคอเยอะคอยางเตรียมรถให้ลูกพี่กันลูกพี่ตื่นขึ้นมารูดต่อต่อบัดนี้ ไปกินข้าวเด้อข้าวเช้ามื้อนี้หิวข้าวแต่เช้าขนาดเลยปะ มื้อสิโอ้นั่งตัวนี้เพียงแคมปิ้งนี่ <coughs> โต๊ะบ่แม่นน้อยๆบ่แม่นน้อยๆนะร้านบักใหญ่เด้ สะพานจะว่าหัก <coughs> ผุแล้ว สะพานข้าม ส่วนตื่นขึ้นพากันจ้ำเอาจ้ำเอาสิบัดนี้ รถที่เข้าสวยแน่แล้วบัดนี้รถบรรทุก แพงขึ้นบ่ได้ให้นอน30 นาทีจอดมันมาสินอนได้เนาะ30 นาทีนะมันก็ล่วงละคน กินข้าวอิ่มแล้ว กินแล้วก็สินอนต่อบัดนี้ คืนนี้นอนชั่วโมงหนึ่ง โอ้เจ้าตึกแฮบ่ ได้บ่ ยังบ่ได้ของกะมา เลี้ยงเมียงโคราช ซ่อมอีกแล้วครับท่าน ยังบ่ไปฮอดไสอยู่ ยังอยู่ลาดบัวขาวอยู่ครับ ซักผ้า ปั่นผ้า ยังเหยียบตรงนี้ดิ ไปอบเลยบัดนี้ อบแก่งคอยไปเลยบัดนี้ ไฟปีศาจนี่ล่ะ ปิดไป มันเด้งออกมา สายไฟมันบ่ถือกันนะบุ มันเปียงสายเพิ่นน้อยก็ติดลิดอยู่นี่เนาะ เราต้องเฮ็ดเนิ่นๆ เด้อ เราต้องบล็อกไปเบิดเด้อ ก่อนสิติดเพื่อนซื้อมา บ่เฮ็ดให้สายใหญ่เฮาเด้ เฮ็ดสายน้อยเฮาแหม บ่ฟ้าวดอก เป็นตาลงยากให้อ้าว น้ำตาล แต่ว่าก็ได้ลงอยู่ดอก อันเฮาเอาของลงนี่มา เพราะว่าก็ได้ลงอยู่ แต่ว่ามันก็สิยากนำกันเบิดนั่นล่ะ เพราะว่าของโควต้าใหญ่กันว่าเรือมีปัญหาว่าซั่น เรืออยู่มีปัญหาทางอินโดว่าซั่น เข้าไทยบ่ได้ มีปัญหาเรื่องใดบุ เรือเบิดน้ำมันคือจั่งใด คืออยากหัวบุ <laughs> มันติดอยู่หน้าน้ำอินโดว่าซั่นว่า ประกาศทางไลน์มาแล้ว บ่แม่นความผิดของอ่าวไทย อ่าวไทยมีปัญหาดอก ฮอดก็ได้ลงเลย เขายังอยากให้ลงว่าซั่น แล้วนี่เขาแจกข้าวสามคาบได้ไหม
สอง
สอง สองบ่
เที่ยง
อ๋อ เที่ยงกับเช้า
เที่ยง เที่ยงกับเย็น
เออ เที่ยงกับแลง เที่ยงหากินนี่ อันนั้น เช้าหากินเองสิ สองคาบครับ ติดโดน ของเฮาว่า แต่ว่าเฮาเอาโควต้านี่ไปได้ลงง่ายอยู่ มันมีหม่องสำรองได้ลงอยู่ เพราะว่ามันเป็นเจ้า มันอ่อน มันออกบ่หลายนะ ทีซ้ำๆหนึ่งก็พอลงอยู่นะ ในโกดังก็พอลงอยู่ แต่ว่าเจ้าใหญ่น่ะมันไปเทื่อละเทื่อ โกดังหนึ่งบ่พอ 2 มื้อได้เต็ม ไปหลาย ไปลงมา ออกมาเทื่อละ เจ้าจัก 100 คันแต่ละมื้อ ออกจากโรงงาน มาอยู่พี้ คันทางพี้ช้าก็จบเลย แต่ว่ามันเขาบอกไว้อยู่ โรงงานที่เฮาแล่นนี่มันในโกดังหนึ่งมันก็ออกมื้อบ่กี่คันเนาะ แต่เมื่อคืนก็เห็นเฮาผู้เดียวได้ไปใส่ลงนี่ ยังเว้นอีก บ่กี่คันนะครับ หลักสิบนี่ละ คือมันเลยโกดังเดียวกับพอลงอยู่นะ ก็บ่ได้บ่ลงผสมกันเด้ น้ำตาลแต่ละโรง ได้ไป แบบไป ใช่มือเฮ็ดไปจำเวียนเวียนเนาะ <laughs> เอาจากนี้ก็ไปเติมก๊าซปั๊มทางหน้าเฮาน่ะ แล้วก็ไปปั่นไปอบอยู่นะพุ้นอีก แก่งคอย มืดเดิกคือเอาล่ะครับ ฮอด <laughs> ทางคู่ขนานครับ ลาดบัวขาว ลาดบัวขาว ที่ซักผ้า เห็นแต่รถพวกรถล่องรถบรรทุกครับมาหาจอดซักอยู่นี่ประจำ มื้อนี้เขาขอ ยึด ตู้นี้แค่บาทนี่
70
โอ้50เลยล่ะ ตลอดดีแท้ไม่ไง มึงไปเที่ยวดิ อันนี้ได้20บ่
30
ซักสองทางดิ
เสื้อกับกางเกง
อยู่แยกปากช่องครับออกซ้ายขึ้นสะพานแบบเขาในตับปากช่อง ในเส้นทางเลี่ยงเส้นหลัก ที่ใส่ ไฮเวย์ ที่จอดหนีว่าเตี้ยง่วง <laughs> ง่วงไปบ่ได้ ลูกพี่ต้มกาแฟอยู่กำลังต้มกาแฟ จอดซื้อกินโดยไปบ่ทันไปบ่ฮอดเซเว่นบ่อยู่นี่ เซเว่นนี่ประมาณ5-6 กิโลไปบ่ได้ง่วงแห้ง ต้องขอความไฟมาว่ากันเนี่ย สงับสงเงยมาพอดีมาจอดทางเรียบ ต้มกาแฟกัน ดันไปมันฮอดหมองปั้นผาแก้งห้อยนะ ปั้นตอนปั้นผาเยอะก็สินอนจะคืนนอนจะงีบ ไปต่อ มันตอนบ่ายนี่บ่ายโมง กินข้าวมื้อเช้าก็เริ่มย่อยด้วยบัดนี้ จะสิหลับด้วยบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวสั่งกาแฟครับผม หนึ่งคืนผ่านไปแล้วครับ พามาเบิงอาณาจักรรถน้ำตาลหลายที่สุดในโลก นั่น แถวทั้งข้าง อันนี้บุญโญ เบิ่ง สามคืนสี่คืนก็มีแล้วครับอยู่นี่ มันอยู่นี่ ว่าเขาไปคืนหนึ่งไปแล้วเด้ มันในเที่ยงเปรี้ยวเข้าบ่ <laughs> พอเขาเที่ยงหาว่าเครื่อง ไปรับเขาเอาตัวน้ำตาลไปเอาน้ำเขากัน นี่รถไฟนั่นนี่ กลุ่มมาว่า โอ้ย ที่200ไร่รถเต็ม ไปเอาเขากล้องเขาแจกเขากล้องมา โอ้ยรถ มีทางงามๆบุญอยู่ยุดไทยหมู่เก่ากว่าหมู่ในร้าน <laughs> บุญอยู่เฒ่ากว่าหมู่เด้ <laughs> นะ สามแถวนะ โอ้ บ่อยากพากย์เด้อ อันนี้ทางเข้ามา ไอ้คนละฝั่ง อันนี้คือฝั่งเฮาอยู่ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนี่ อันนี้ฝั่งลงคิว แฮงจังในฝั่งนี่ มันซ่อนสาดผู้สิออกมาเด้อ คันเอิ้นแล้วนะ นี่แหละ ซุมรถ เดี๋ยวสิมีเลี้ยงกันนะ มีเลี้ยงนำทาง มีเลี้ยงกันนำทาง มาพ้ออยู่นี่เบิด <laughs> โดยฟังลูกพี่มีเลี้ยงกับเขา <laughs> สิตีกับเขาอยู่นี่นะ <laughs> มันมากันกัน ไปเลี้ยงกันนำทางอะ ย่าสิคิดว่าสิหนีรอดเลยเนี่ย มาพ้อกันอยู่นี่ละ ชุบนุ่งรถ 10 ล้อคักเนาะ คือมีเสียง มันคือมีอันเสียงบอกลมแล้วบ่เนี่ย เปลี่ยนยางดิ ยางระเบิดกันดูอยู่นี่ โอ้ ย่างมาเป็น 10 นาทีแล้ว พันได้ฮอดอยู่เด้นี่ ไกลบ่ไกล กว้างบ่กว้าง นี่ บริการเคลื่อนที่ คุณน่ะ ลังหลายๆ เยอะ เขาได้หั่น มีน้ำพร้อมจิวะ โอ้ย เบิ่ง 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 บาดนี้ เบิ่งรถแล้วมาเบิ่งคนบาดนี้ โอ้ย อยู่บ่อยู่ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยเนาะคุณเนาะ แถวต่อเลี้ยงสอง อาณาจักรรถน้ำตาลครับ ผู้ประสบภัย
เอ้ย มาถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ก็พี่บอลพาเขาได้นี่ครับ ตะกี้อยู่เคยอยู่นำกันได้นี่ <laughs> ไปครับ บริษัทใหญ่เลยนะครับ รถงามในเพิ่นเดี๋ยวนี้ จักคน
ฮะ
จักคน มากันสามบ่ สาม สามติ สามก็ได้สามอยู่บ่ อ๋อ
สามให้สามก็บอกเขา
เออ บ่ละ เอาสองนี่ล่ะ เดี๋ยวหมู่สิบ่ได้กิน
แลงจะมาเอาอีก
แลงมากิน บ่ทันได้หิวดอก กินเบิดนี่ก็ได้ ผู้ประสบภัยจนได้เนาะ เรียนรู้อยู่ดีๆ กลายเป็นผู้ประสบภัยไป
เอาเลยล่ะ ผู้ประสบภัยรอบนี้
สวัสดีครับ มื้อที่สาม <laughs> มื้อที่สามอยู่นี่นะครับ 2 คืนนะครับจอดอยู่นี่ งวดก้อนกับ2 คืนเที่ยวนี้ก็2 คืน แต่ว่า2 คืนเดี๋ยวออกเด้ เที่ยวงวดก้อนน่ะ2 คืนคืนที่2เนี่ยไปลงเด้ นี่2 คืนคืนมีซีรีส์เลย โอ้ยเอาของเจ้าใหม่มา แล้วว่ามัน ไปลงเลยว่าที่เขาว่าเขาก็เปลี่ยนแถวซะทางนี้ จบเลยว่ะ โอ้เสียงปลาอย่างนะคุณก็ตับตับแล้ว โอ้ยคืออย่าบ่บ่นี่ก็ได้เลยเพื่อน รถอาณาจักรรถน้ำตาล มึงเอาเด้อพ่อใหญ่เขียนรถปรับน้ำตาลก็ได้ ซึ่งหัวบนอยู่นี่แหละ อีก5:30ก็ไปเอา เขาอีกแล้วเขาไปเอาเขา2 เที่ยวแล้วครับ มือนึงเขาเจ้าสิให้อยู่2 คาบคาบเที่ยงกับคาบ แรง คาบแรงในบ้าน4-5 โมงแรงคาบเที่ยงอ่ะ5 โมงเช้า5:30จะได้ก็ขอขอบคุณทางอาวด้วยครับทางอาวไทยทาง น้ำตาลเฮานี่แหละมาลง ไปทางเฮานี่แหละขอบคุณหลายๆที่เอา กับเขามาแจก กะ ทุกการเจ็บค่าใส่ใจเข้าไปหลายเติบครับ มาสองคนก็เจ้าให้สองกล่องสองห่อ มาสามก็ให้สามอยู่เขาเจ้าบ่หวงกันนะเขาเจ้าสร้างมาบ่แม่นบ่พอกินเด้ แจกบ่เบิดบุญละครับ แจกบ่เบิดจักมือดอก อันนี้ก็ขอขอบคุณครับ นี่หน่อยก็ดีแย่ลาคนรถมาโทรข้างหลายมือเนาะ มันก็ติดอยู่เลยครับเรือคุณนะครับเรือใหญ่คือว่าติดอยู่แถวอินโดแล้วท่านติด เรียงบงเรียงใบยังบ่จักเขาเจ้าดอก เขาท่าเขามาไทยบ่ได้ มื้อใดผู้สิมาได้ <laughs> เอาละครับได้เวลา กินเงี้ย <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาแล้ว มาอีกแล้ว เออนะ เลี้ยงคิวกันด้วย สงบเสงี่ยมดี
เหลืออีกเรื่อยๆคน
ใครเจ้าสร้างมาเหลียอยู่ดอกใครเจ้าสร้างมาเกินอยู่ดอก
ว่าเรือเขาทาไปไหน
เขามาไป
เรือ
อยู่อินโด
เรือเขาไปได้
โอ้
หากันภาษาเลย
ไปกี่อัน
อยู่อินโดวันนี้แม่
อินโดนีเซีย
ตอนเย็น
อยู่อ่าวไทยเนี่ยพ่อวานเนี่ยเว้ยพ่อจะได้ขยับเข้ามาได้ลงเร็วเนี่ย
เอาคือเอาไปสองอัน
เอา
โอเค
เอาสามก็เอาสามรถแล้วนั่นเดิน
เนาะว่ามกันเราครบแล้วเนาะ
ที่แถวสอง แถวแรกก่อนเอามาเหมือนกันนี่ที่แถวที่สองแข่งยังมือยาวพวกเรา เอาไปถอยเขาได้อะไรเด้ ที่ถอยเขาหู้นั่นบ่ เอาพี่เอาใจถอย
หาหมูจอดไม่ก็ได้
กว้างอยู่ดอกกว้างอยู่ดอกทั้งพุ่นน่ะ มองไม่ก็ได้ดอก มันบ่ได้เด้ซ้ำนี่มันสิเขาได้เนาะทางยาวเนาะ ได้แล้วครับสองห่อมีน้ำพร้อมเด้บ่แม่นให้แต่เขาเด้อครับมีน้ำพร้อม อันนั้นก็สอง
สองห่อคือกัน
<laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อเอาไทยมีน้ำจิตน้ำใจแจกเขาให้อยู่ บ่ความผิดเฮาเนาะ
แจกข้าวแจกน้ำอยู่เนี่ย
เอออันนี้นิดหน่อยก็เอาเด้อคนขับรถบ่ไปเสียว่าเลี้ยงมากอีหยังเด้เดี๋ยวนี้ นอนอยู่2มื้อ3มื้อ4มื้อ5มื้อก็พอได้กินข้าว แจกก็ยังไข่อยู่เด้ ผู้ใดก็ผู้ใดแล้วก็กลับผู้คันใดก็มา มาเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดหยังมาให้เฮาหมู่เฮากินแต่ละมื้อละเว้นมาเบิ่งนำกัน ฮ้อนอยู่ไปอยู่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆก็มาแจกเลยนะฮ้อนๆอยู่ บ่แม่นเฮ็ดเป็นของเฮ็ด เช้าๆมาให้ว่าไว้เฮาเด้ เฮ็ดเสร็จแล้วเจ้าก็มาให้มื้อแลงเจ้าก็เฮ็ด มื้อนี้ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากับทอดมัน
มีกี่อย่าง อันนั้นห่ออะไร
น่าคือกันน่ะ
ใช่ไหม
น่าคือกัน
เปลี่ยนดูสิ จะได้รู้
ว่านี่มีสองอย่างเนาะ
ใช่
มีหมูกระเทียมกับลาบ อันนี้คือกันนะ เออ
หลายอย่างอยู่
เออ คนละอย่าง
ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง แต่มื้อวานไข่เนาะ มื้อวานเป็นไข่ต้ม มื้อนี้เป็นทอดมัน แถมมานะ นี่กินลองเบิ่งครับ นี่ครับ ว่าใช้ได้เลยแหละ เอาละใส่มือ ครับ เขาว่ากระจอครับ ครับ เขาดีปะ โอเคครับ โอเค มา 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 กินข้าวนำกัน พี่น้องเอ้ย ข้าวลิง นะครับ
อุ๊ย